ไอ้ตีหนู
ดูพี่ๆนะน้อง
ชาววังสนุก ไปทุกคนเลย ไปทุกคนเลย
ๆ
หนุกมากเร็วพี่โน้ตไก่ย่างไหม
ปรบมือต้อนรับน้องปันกลับมา
อยากให้พี่ท็อปเต้นไก่ย่าง
อ่ะน้องปันมาใกล้ๆพี่ท็อปเลยมา
น้องปันมานี่เลย
มาใกล้ๆพี่ท็อปเลยเหรอ
โอ้ไม่เป็นไรพี่จับ
ไม่อยากเป็นไก่ย่าง
ใครทำอะไร ใครทำอะไรน้องปัน
ไก่ย่างน้ำตาตก
ใครทำอะไรน้องปันฉัน
ก็น้องปัน
ใครทำอะไรน้องปัน น้องปัน
น้องปันต้องเต้นแล้วน้องปันเลยร้องไห้
เออน้องปันไม่ต้องเต้นลูกน้องปันไม่ต้องร้องลูกสุภาพบุรุษ พี่ท็อปอยู่ไหน อยู่นี่ พี่ท็อปเต้นแทนน้องปันซิ
เดี๋ยวพี่ท็อปเต้นแล้ว
อ่ะนั่งนั่งแทนพี่ท็อป
ขอแบบฤดูหนาว
ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะมีคนเต้นแทนแล้วเวอร์ชันชาววังไก่ย่างชาววังเอิร์ธ
นี่เป็นตัวแทนน้องปันน้องปันจะเงียบๆนิดนึง
เหมือนปันเต้นเลยนะ
ไม่เอาแล้วให้ผมทำอะไรครับเอาพี่พี่ร้องเลย
เอาช่วย
สามสี่ไก่ย่าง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 ชาววัง มันจะถูกไม้เสียบอุ้ยมันจะถูกไม้เสียบอุ้ยเสียบทวารซ้าย เสียบทวารขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆประมาณนี้
อ่ะน้องปันอยากจะเต้นอะไรอีกน้องปันบอกพี่ท็อปลูกน้องปันอยากเต้นอะไรอีก
น้องปันอยากเต้น
กังนัมสไตล์
พี่ร้องไห้
อยากเต้นอะไรบอกพี่ท็อปเลย
ไก่ย่างหน้าหนาว
แน่นอก
น้องบอกว่าไก่ย่างหน้าหนาวที่พี่ท็อปเต้นให้หนูกับแป้งดูตอนนั้นอ่ะ
ไก่ย่างหน้าหนาว
มันจะเลยแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
มันไม่ได้ครับมันไม่ได้มันมีผู้ใหญ่อยู่
ตอนนั้นนะหนู แอร์มันเย็น
ตอนนี้แอร์ไม่เย็นเต้นไม่ได้
ไก่ย่างหน้าหนาว
ตอนนี้มันร้อนนะ
พี่ท็อปเลยบอกว่าหนาว
ใส่ในเพลงเลยนะโอเค เดี๋ยวมาเต้นไก่ย่างชาววังพร้อมกันนะพร้อมกัน
ยุงกัดหรือว่าอะไรลูก
ยาคันอันนั้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันสารวันลุกขึ้น
โอ้ย
ลุกขึ้น